สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์ก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะสำหรับสาวๆท่านไหนที่เป็นแผลเป็นนะคะ หรือว่าเคยมีแผลที่ใบหน้านะคะ ซึ่งเป็นแผลใหม่เนาะแล้วก็มีร่องลึกรอยตีนกาต่างๆนะคะ ที่เกิดตามวัยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่า เอจล็อค ทรูเฟซ เอสเซ้นซ์ อัลตร้า นะคะ มีประสิทธิภาพที่ช่วยสร้างอีลาสตินแล้วก็คอลลาเจนได้มากถึง 80% เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมีสารชื่อว่าเอนโทซินนะคะ ส่วนประกอบที่ตรงเนี้ยจะเป็นสิทธิบัตรเฉพาะของบริษัท Nuskin เลยนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างอีลาสตินในผิวอะค่ะได้ดีมากเลย แล้วก็ช่วยให้ผิวกระชับและได้รูปเรียวนะคะ เพื่อคงไว้ซึ่งความอ่อนเยาว์ที่เราต้องการเนาะ ลดเลือนริ้วรอยต่างๆ ได้ทั้งรอบดวงตา ลำคอ คาง และกรามนะคะสำหรับใครที่เป็นคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยได้รับการรับรองว่าเป็นสารที่ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ใดๆเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าเรานะคะ มือลำคอแล้วก็บริเวณอื่นๆที่เราต้องการเนาะ ซึ่งปกป้องผิวจากสารอนุมูลอิสระที่มาทำร้ายผิวเราได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เป็น แผลใหม่ๆแบบนี้นะคะ พยายามเลี่ยงการออกแสงแดดให้เยอะๆนะคะ จะดีที่สุดเนาะ แค่นี้เราก็ กลับมามีผิวหน้าที่อ่อน เยาว์ได้นะคะ แล้วก็ รักษาแผลที่ใบหน้าได้ดีด้วยนะคะ เห็นเม็ดสีฟ้าเล็กๆแบบนี้คุณภาพประสิทธิภาพไม่เล็กเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันในนามของเม็ดโบท็อกนะคะ ซึ่ง ทาทุกเช้าและก่อนนอนนะคะ จะเห็นผลได้ไวมากๆเลยค่ะ